อาการข้างเคียงจากยาและคำแนะนำในการปฏิบัติตัว สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดสูตร Paclitaxel Cisplatin ยาเคมีบำบัดสูตร Paclitaxel Cisplatin ประกอบด้วยยาสองตัว ได้แก่ Paclitaxel และ Cisplatin อาการข้างเคียงจากยาและคำแนะนำในการปฏิบัติตัว หนึ่ง คลื่นไส้อาเจียน ป้องกันได้โดยรับประทานยาป้องกันการอาเจียนที่แพทย์ให้ รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มครั้งละน้อยๆ และรับประทานน้ำมากๆ เพื่อชดเชยการเสียน้ำ สอง ท้องเสีย แนะนำให้รับประทานอาหารอ่อนที่ย่อยง่าย เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม กล้วย โยเกิร์ต ก๋วยเตี๋ยว รับประทานครั้งละน้อยๆ แต่บ่อยครั้ง เลี่ยงอาหารรสเผ็ด มัน หวาน และผลิตภัณฑ์จากนม และรับประทานน้ำมากๆ เพื่อชดเชยการเสียน้ำ สาม ท้องผูก แก้ไขโดย ออกกำลังกาย ดื่มน้ำแปดแก้วต่อวัน รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผัก ผลไม้ โดยไม่รับประทานผักดิบ ผักควรผ่านความร้อน ต้ม นึ่ง ก่อนรับประทาน ผลไม้ควรล้างให้สะอาดและปลอกเปลือกก่อนรับประทาน สี่ ชาปลายมือปลายเท้า ระมัดระวังเมื่อต้องหยิบจับสิ่งของที่มีความแหลมคม ร้อน หรือเย็น และแจ้งให้แพทย์ทราบในนัดต่อไป ห้า เจ็บปาก มีแผลในปากและคอ สามารถป้องกันได้โดยกลั้วทำความสะอาดปากด้วยน้ำเกลือ เลี่ยงการใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ใช้แปรงสีฟันขนอ่อนป้องกันการเสียดสี เลี่ยงการรับประทานอาหารเปรี้ยว เผ็ด รวมทั้งอาหารที่มีลักษณะแข็ง หก เหนื่อยง่าย หากมีอาการเหนื่อย อ่อนเพลีย แนะนำให้เลี่ยงการขับรถหรือใช้เครื่องจักร เจ็ด ยาเคมีบำบัดทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง ซึ่งอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย สามารถป้องกันการติดเชื้อได้โดย ล้างทำความสะอาดมือบ่อยๆ เลี่ยงฝูงชนหรือผู้ที่มีอาการป่วย รับประทานอาหารสุกสะอาด และหากมีไข้ รับประทานยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่ง เม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อมีไข้ ร่วมกับการเช็ดตัว หากปฏิบัติตามวิธีการดังกล่าวแล้วไข้ยังไม่ลดลง แนะนำให้ไปโรงพยาบาลทันที หรือมีอาการไข้สูงร่วมกับหนาวสั่น แนะนำให้ไปโรงพยาบาลทันที แปด ยาเคมีบำบัดทำให้เกล็ดเลือดลดลง ส่งผลต่อการหยุดของเลือด ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เก้า ความอยากอาหารลดลง สามารถแก้ไขได้โดยรับประทานอาหารในแต่ละมื้อให้น้อยลง แต่เพิ่มจำนวนเป็น ห้าถึงหก มื้อต่อวัน และรับประทานอาหารว่างได้ทุกครั้งเมื่อหิว หรือเน้นอาหารที่มีพลังงานและโปรตีนสูง เช่น อาหารที่มีเนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัว หรือรับประทานไข่ นอกจากนี้หากทานอาหารได้ลดลง อาจเสริมด้วยนมโปรตีนสูง สิบ ผื่น สามารถป้องกันโดยใช้ผลิตภัณฑ์ให้ความชุ่มชื้นที่ปราศจากน้ำหอม หากมีอาการผื่นรุนแรง ผิวหนังลอก หรือมีตุ่มน้ำเป็นบริเวณกว้าง แนะนำให้ไปพบแพทย์ทันที สิบเอ็ด บวม มักเกิดบริเวณมือ เท้า หรือขา แนะนำให้ยกบริเวณที่บวมสูงกว่าระดับหัวใจ เลี่ยงการสวมเสื้อผ้าคับแน่น สิบสอง ผมร่วง ให้ใช้แชมพูสระผมที่อ่อนโยน ไม่สระผมบ่อยจนเกินไป ใช้แปรงหวีผมขนอ่อนแปรงผมเบาๆ แนะนำให้ตัดผมสั้น สวมวิก หรือสวมหมวก เลี่ยงการย้อมสีผมและการดัดผม และหากขนตาหรือขนคิ้วร่วงร่วมด้วย แนะนำให้สวมหมวกและแว่นตาเพื่อป้องกันฝุ่นละออง สิบสาม อาการปวดกล้ามเนื้อและข้อ สามารถรับประทานยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่ง เม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อมีอาการปวด หากอาการปวดไม่บรรเทา แนะนำให้แจ้งแพทย์ กรณีที่ต้องแจ้งแพทย์หรือพยาบาลทันที มีสัญญาณการแพ้ยา เช่น อาการผื่นคัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ขณะให้ยา มีสัญญาณการรั่วของยาเคมีบำบัดออกนอกเส้นเลือด เช่น มีอาการคัน แสบร้อน บวมแดง บริเวณเส้นที่ให้ยา มีสัญญาณการติดเชื้อ เช่น อาการไข้ ร่วมกับหนาวสั่น หรือปัสสาวะแสบขัด มีสัญญาณการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ เช่น น่องบวมและกดเจ็บ ไอกระทันหัน เจ็บหน้าอก หรือหายใจถี่ มีสัญญาณความผิดปกติที่ปอดและหัวใจ เช่น เจ็บหน้าอก หายใจถี่หรือหายใจลำบาก เท้าหรือขาส่วนล่างบวม มีสัญญาณโรคหลอดเลือดสมอง เช่น ปวดหัวรุนแรง การมองภาพเปลี่ยนไป พูดไม่เป็นภาษา ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ อ่อนแรงหรือชาที่แขนขา โดยอาการต่างๆเหล่านี้มักเกิดขึ้นทันที มีสัญญาณความผิดปกติที่ตับ เช่น ตัวเหลือง ตาเหลือง อุจจาระสีซีด มีสัญญาณความผิดปกติที่ไต เช่น ปัสสาวะลดลง มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ที่ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ หรือท้องเสียมากกว่า หก ครั้งต่อวัน มีอาการชัก เป็นลม หมดสติ กล้ามเนื้ออ่อนแรง กรณีที่ต้องแจ้งแพทย์ตามนัดครั้งต่อไป ชาปลายมือปลายเท้า เหนื่อยง่าย อ่อนแรง ผื่นคัน
อาการดังกล่าวสามารถเกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยบางราย การปฏิบัติตามคำแนะนำและแจ้งแพทย์ทุกครั้งหากมีอาการผิดปกติ สามารถช่วยให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและความปลอดภัย